บุญกุศลไม่ได้เกี่ยวกับพระจะให้หรือไม่ให้เป็นการกระทำของเราเอง ยิ่งพระที่เรียกว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง แต่ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะล่ะ เป็นมหาโจรปล้นศาสนาล่ะเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยล่ะบวชมาเพื่อทำมาหากินเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยลูกจะว่ายังไงนี่ลูกก็จะถามลูกทุกคนนั่นแหละ แต่เป็นพระเป็นสมณะแท้เหมือนพระพุทธเจ้าใช่และสงฆ์สาวก เห็นไหมล่ะเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารระดับไหนล่ะนี่ อยู่ในนรกเป็นเปรตผุดขึ้นจากนรก กี่พุทธันดรล่ะที่เป็นเปรตมานั่นน่ะออกจากนรกมาแล้วก็มาเป็นเปรต ถ้าจะพูดถึงตามตำราหนึ่งว่า91กัปแต่ละกัปแต่ละกัปยาวนานขนาดไหนล่ะก็ดังที่เล่าให้ฟังนั่นน่ะจนมาถึงพุทธันดรนี้จนมาถึงกัปนี้ พระเจ้าพระองค์แรก ก็เข้าไปกราบ อยากจะได้บุญได้กุศลพระเจ้าพระองค์แรกก็บอกว่ากกุสันโธก็บอกว่าโอ้ยเราไม่ใช่ญาติเธอแล้วเราให้บุญเธอไม่ได้เห็นไหมล่ะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ให้บุญพวกเราไม่ได้ ปฏิภาษาอะไรก็พระปัจจุบันนี้จะให้บุญพวกเราได้แล้วมุก็จะถามเลยนั่นน่ะ นั่นการกระทำดีเท่านั้นเป็นมหาบุญมหากุศลของพวกเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นทานบารมีก็ของเราเองศีลบารมีก็ของเราเองภาวนาบารมีก็ของเราเองไม่ได้เกี่ยวกับพระรูปนั้นรูปนี้ที่จะมาให้บุญเราสาธุไม่ไปมาจับเจ้าแม่ครูอาจารย์นะเพียงพูดให้ฟังตามธรรมตามวินัย อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ให้บุญเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเราที่กกุสันโธโกนาคามโนกัจจโปก็เห็นไหมล่ะให้ได้ไหมให้ไม่ได้จนถึงโคตโมนี่น่ะ โคตโมก็ให้ได้ไหมล่ะให้ไม่ได้อีกต้องคอยญาติที่ชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสารนั่น เหตุผลก็มีแล้วอย่างสมมุติบริบูรณ์นี่จะว่าไงอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนบุญก็ต้องทำเองนี่บาปก็ทำเองไม่ได้เกี่ยวกับคนนั้นคนนี้ ไหนจะบอกว่าเรานี่ประมาทจับจ้วงคณะสงฆ์หมู่คณะครูบาอาจารย์ไม่สามารถให้บุญกับไอ้จิตวิญญาณดวงนั้นดวงนี้ได้ถ้าเป็นญาติเรา นี่คือคนในพระสูตรที่ หนึ่งทานต้องตกลงท่ามกลางผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์สองเจตนาให้ถูกว่า ชื่อนั้นชื่อนี้ของผู้ตายไปสามวิญญาณดวงนั้นยังอยู่คอยอนุโมทนาบุญอยู่ ครบสามอย่างเมื่อไหร่ก็จึงจะสามารถที่จะได้รับบุญและกุศลหมายถึงคนตายไปแล้วนะ บางทีเอ้าพระก็บริสุทธิ์ที่แม้ทำบุญกับพระพุทธเจ้านี้แต่ว่าวิญญาณไปเกิดแล้วก็รับไม่ได้ แม้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าสมมติว่าทำบุญกับพระพุทธเจ้านะแต่วิญญาณยังไม่ไปเกิดแต่ไม่ยอมรับก็รับไม่ได้อีกสู้ดีทำเองดีกว่านั่นแหละอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะแล้วจะให้พระมาให้บุญให้กุศลโอ้ยพระก็ ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นหรอก พอสนใจสิ่งเดียวก็คือซองเขียวซองขาวนั่นแหละ นั่นแหละเป็นส่วนมาติกาบางตระกูลจะได้เท่าไหร่ก็เห็นไหมล่ะเราไปงานแม่สมปองนั่นลูกก็เห็นอยู่นั่นน่ะ ย่ามเล็กๆนี่ไม่ได้เอาไปนะย่ามใหญ่ขนาดไหนไปเย็บเอาไอ้ผ้าเย็บใหญ่เลยเนี่ยวางอยู่ข้างๆนั่นน่ะ อันนี้คณะนี้ มาวางซองคณะนี้เข้ามาวางซองบังสกุลคณะนี้เข้ามาวางซองบังสกุลกองผู้เดินตื่นทึก เห็นไหมล่ะ เวลาบังสกุลเสร็จแล้วก็ยัดใส่ย่ามเล็กมันไม่อยู่ไม่ได้ที่มันต้องย่ามใหญ่นี่เราก็นั่งอยู่นั่นเพราะเราเป็นเจ้าภาพนี่ดูก็เห็นอยู่นี่อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ ผมก็จะถามเลยว่าพระกลุ่มนั้นมีเจตนาดีไหมล่ะ พระกลุ่มนั้นมีเจตนาที่จะให้บุญเธอที่ตายไปแล้วไหมล่ะ รักเธอไหมล่ะ มีความเมตตาเธอไหมล่ะเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละเป็นแค่การทำมาหาอยู่หากินเท่านั้นยกเว้นพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกที่เป็นจิตอรหันต์ ใช่ถูกต้องดีงามเพราะพระองค์และคณะสงฆ์ไม่มีทิฏฐิมานะแล้ว ความบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอไปหมด ไม่ใช่ความหลง บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่ความหลง เป็นบริสุทธิ์ที่สว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาลเป็นบุญล้วนๆเป็นบุญล้วนๆนั่นแหละถ้าจิตวิญญาณดวงไหนเทวดาตนใดเปรตอสุรกายต้องการก็ได้ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นถ้าเป็นญาติ ถ้าไม่เป็นญาติก็รับไม่ได้อีกที่ยังเคยทำบุญร่วมกันมาจะรับกันได้ยังไงนั่นเรื่องของเรื่องมัน เวลาที่ หลวงปู่พูดขึ้นปั๊บเด็กก็บอกว่าไปประมาทครูบาอาจารย์ หลวงพ่อน้อยนี่ดีคนเดียวเหรอนี่เห็นไหมล่ะคอมเมนต์มาน่ะหลวงพ่อน้อยดีคนเดียวเหรอ มีศีลบริสุทธิ์คนเดียวเหรอไหนบอกว่าศีลบริสุทธิ์ของตัวเองเท่านั้นคนอื่นไม่มีเหรอไม่ได้พูดอย่างนั้น ฟังให้เป็นธรรมด้วยอย่าเป็นฟังเป็นธรรมพูดถึงตามหลักคำสอนไง แยกแยะมันถูกนะลูกนะหลวงปู่ยกหลักคำสอนขึ้น ไม่ใช่ว่าไปประมาทจับจ้องหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ นั่นแหละแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ให้บุญพวกเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้กกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปให้ได้ไหมล่ะให้ไม่ได้ต้องคอยนี่พระเจ้าพิมพิสารที่เกิดในสมัยยุคของสมณะโคดมพุทธเจ้า ดูลองคิดดูที่ นั่นน่ะแล้วก็ใครเราไม่เคยทำบุญเลยเวลาตายแล้ว ปั๊บ บงสากนาญาติ นิมนต์พระมาให้บุญ แม้แต่เรายังไม่ชอบอยู่ยังไม่เชื่ออยู่เวลาตายไปแล้วจะรับบุญได้ยังไงนั่นแล้วพวกก็จะถามพวกเราเนี่ยเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่เชื่อเลยเหรอว่าบุญมีบาปมีไม่สนใจเลยไม่เคยเข้าวัดฟังธรรมไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะไม่มีความเชื่อและเวลาตายแล้วก็ว่าไปให้บุญน้อยเขาจะได้ไปเกิดน้อยพระก็บอกว่ามารับบุญด้วยไปเกิดจ้ะเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเจตนาไม่มี เจตนามีอยู่ นั่นเป็นประเพณีตัวนั้นติด ในจิตในใจ ประเพณีแห่งสัญญา ว่าตายแล้วจะมีครูบาอาจารย์มาสวดมนต์สวดพร พอได้กราบได้ไหว้พอได้บุญกับครูบาอาจารย์ถ้าวิญญาณดวงนั้นเขายังอยู่ก็ใช้ไอ้ก็ใช้ได้ นั่นคอยรับบุญรับกุศลก็เหมือนเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั่นเห็นไหมล่ะก็ยังมีอยู่นี่ในตำราก็มีนี่จะว่าไงนั่นเราเรียนน้อยหน่อยแต่เราปฏิบัติตามนั้น